บินครับ ก็เป็นลักษณะปล่อยครับผม ปล่อยให้ไปผสมพันธุ์ไปทับกับไก่ป่าครับ ตัวแม่ครับ ตัวแม่ไก่ป่าพันธุ์ผสม ตัวนี้ก็เป็นไก่ป่าเลือดร้อยพันธุ์ผสม ตัวพ่อก็เป็น พ่อของมันก็เป็นไก่ป่าแท้เลือดร้อยจากป่าธรรมชาติ ตัวแม่ก็เป็นไก่ต่อครับ สายน้ำดอกครับ นี่ก็เป็นลูกไก่ป่าสายพันธุ์ผสมคือกันครับผม ก็ให้เบิ่งครับ แต่เบิ่งหางเบิ่งหยังขนยังออกบ่เต็มที่ครับ เพราะว่าเป็นไก่หนุ่มครับ เป็นไก่หนุ่มยังเป็นไก่เซ่อๆ อยู่ครับ เพราะว่าขังมานานครับ ยังเป็นไก่เซ่อๆ ครับ แต่ถ้าผมยังบ่ได้เอาขึ้นคอนครับผม ก็ยังบ่ได้เอาขึ้นคอน เพราะว่าบ่มีเวลาถึงขนาดนั้น เพราะว่าโดยภารกิจการงานของผมมีหลายครับ ก็เลยบ่ได้เอาไปฝึกขึ้นคอนครับ แต่ก็มีที่ทางเดียวก็คือให้ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ครับ เพราะว่าอนุรักษ์ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆ ครับ ก็นี่คือเป็นตัวผู้สามตัวครับ ก็บ่ได้ใส่ตัวแม่ไว้แต่แรกเริ่มเนาะครับ ก็เลยตัวแม่บ่คุ้นครับ ก็ เสียดายอยู่นิดนึง บ่ได้เอาตัวแม่เข้าไว้สักโตหนึ่งครับ ถ้าเอาตัวแม่ไว้สักโตหนึ่ง คงสิมีตัวแม่อยู่นำครับ นี่คือตัวนี้ก็ทรงงามครับผม หางครับ หางใบพัด หางไชก็ยังบ่ออกครับ หางยังบ่ยาวครับผม ยังบ่ยาวครับ หางสิน้อยๆ ครับ นี่คือลักษณะไก่ป่าก็หางสิออกน้อยๆ แหละครับ หางบ่หลายครับ ถ้าหางออกหลายๆ มะลุ่มมะล่ำนี่คือไก่แจ้ ไก่ต่อ อันนี้เลือดสูงครับ ไก่ป่าเลือดสูง ก็ว่าง่ายๆ ไก่ป่าน้ำหนึ่งครับ F1 ครับ เป็นไก่ป่าน้ำหนึ่ง ค่อนข้างเลือดจะสูงครับ หางบ่พะลุ่มพะล่ำปานใดครับ ขานี่ก็สิยาวคือไก่ป่าตัวพ่อมันแหละครับ <coughs> แต่ไก่ป่าที่มาทับไก่ต่อผมรุ่นแรกคือรุ่นนี้ครับ เป็นไก่ป่าตัวใหญ่ ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ หางใบพัดครับ อกดำครับ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์ใหญ่ครับ ยอมรับว่าไซส์ใหญ่ครับ เป็นไก่ป่าไซส์ใหญ่ครับ ก็มีหลายไซส์ครับผมที่กำลังคัดอยู่ ท้ายๆ ก็สิมีไซส์น้อยๆ ครับ แต่พ่อของมันนั่นรู้สึกว่าสิบ่อยู่แล้วครับ เพราะว่านายพรานมาจอบยิงไปแล้วครับ เพราะว่าเริ่มจะคุ้นคนครับ เพราะว่าให้ทับไก่ต่อที่อยู่ในสวนยางแล้วก็เริ่มคุ้นคน ไปกรีดยางยามใดก็ส่องพ้อครับ อยู่บนหัว บนเล้าไก่ บนเถียงนั่นแหละครับ พอมาหลังๆ ก็บ่ได้เข้าไปสวนยางแน่ บางนายพรานก็มาจอบยิงไปเสียครับ ก็